คลิปวิดีโอนี้เป็นการสอนวิชาจินตคณิตคิดเลขเร็ว สูตรคู่ 5 บวกนั่นเอง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันก่อนนะคะ
จินตคณิต สูตรคู่ 5 บวก หลักการง่ายๆให้น้องๆจำไว้ว่า อะไรคู่กับอะไรแล้วบวกกันได้ 5 เมื่อเจอ 4 บวกให้ลบ 1 แล้วบวก 5 เจอ 3 บวกให้ลบ 2 บวก 5 เจอ 2 บวกให้ลบ 3 บวก 5 เจอ 1 บวกให้ลบ 4 บวก 5 น้องๆจะสังเกตเห็นได้ว่าจำนวนที่คู่กันเมื่อบวกกันจะเท่ากับ 5 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ เซต0 2 บวก 3 บวก 3 เมื่อเจอบวก 3 ให้ลบ 2 นะคะ แล้วเพิ่ม 5 จากนั้นบวก 4 ข้อนี้ตอบ 9 ข้อต่อไปเซต0 4 บวก 4 เมื่อเจอ 4 ให้ใช้ลบ 1 บวก 5 แล้วก็บวกอีก 1 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 9 ไปเซต0 4 บวก 1 เมื่อเจอบวก 1 ให้ลบ 4 นะคะ แล้วก็บวก 5 จากนั้นเพิ่มอีก 3 งั้นข้อนี้ตอบ 8 เซต0 4 บวก 2 เมื่อเจอ 2 นะคะ ให้ลบ 3 บวก 5 บวกอีก 2 นะคะ แล้วก็ลบ 3 ข้อนี้ตอบ 5 0 2 บวก 5 ลบ 5 บวก 3 เมื่อเจอบวก 3 ให้ลบ 2 แล้วก็บวก 5 งั้นข้อนี้ตอบ 5 เซต0 4 บวก 2 เมื่อเจอ 2 ให้ลบ 3 บวก 5 บวกอีก 3 ลบ 9 ข้อนี้ตอบ 0 เซต0 12 บวก 13 เมื่อเจอบวก 3 ให้ลบ 2 บวก 5 ลบ 10 ข้อนี้ตอบ 15 ค่ะ เซต0 31 ค่ะ บวก 14 เมื่อเจอ 4 ให้ลบ 1 บวก 5 มือซ้ายหลัก 10 นะคะ บวก 12 เมื่อเจอบวก 1 ให้ลบ 4 บวก 5 บวกอีก 2 ลบ 7 ข้อนี้ตอบ 50 ช่วง ทดสอบความรู้ เดี๋ยวน้องๆลองฝึกทำเลขจินตคณิตคิดเร็วจำนวน 5 ข้อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เซต0 4บวก1บวก4ลบ9เซต เซต0 2บวก4บวก3ลบ4เซต เซต0 9ลบ5บวก4บวก1ลบ4เซต เซต0 13บวก12บวก11ลบ16เซต0 34บวก14บวก51ลบ49เซต